อ้าย เช็ดแล้วพี่น้องโอ้หมานพี่น้องเฮ็ดอุ้ยลุยอยู่ โอ้ย คักแล้วคักแล้วถือแล้ว หลบเลยพี่น้องโอ้พี่น้องตัวนี้ใหญ่มากท่านผู้ชมอ๋อ เฮ้อ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องใหญ่มากท่านผู้ชมโอ้โห ปอดพี่น้อง ปอดเถอะ ครับทักทายสบายดีอากาศหนาวๆยามเช้าๆนะท่านผู้ชม วิดีโอนี้เฮากับพาพี่พน้อง มาหาอยู่หากินตามธรรมชาติมาอยากกับรัก เฮว อ่าเอิ้นว่าเฮวนะพี่น้อง เนาะ อ้อมหอม ธรรมชาติที่สวยงามเต็มไปด้วยภูเขาอ้อมล้อมเลย บ่อนเสื้อเหวหนูได้พี่น้องนี่ อ่าเด้อ ทุ่งนาอ้อมหอบเนาะพี่น้องเนาะ เต็มไปด้วยภูเขาอ้อมหอบหมดได้ อืม งามภาพธรรมชาติเขตนี้พี่น้องเลย ผู้ทางนั้นก็มา หายามกับดอกกับดักได้ทางนั้นก็พี่น้อง หาเก็บผักเก็บหญ้าป้ากูดกันลายแถวนี้ ยับเข้าไปจังหน่อยเขตนี้เขาปลูกมันต้นแน่ ในอนาคตจะเป็นหน้าแซงมาได้พี่น้องเลย ไปอ้อมหอบด้วยภูเขาเลยเนาะ ฟังเสียงนกยามเช้าๆ แค่เชียว แถวโน้นภูเขาพี่น้องเลย เนาะ เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้อง น้ำหมอกตก อากาศหนาวเย็นเขตนี้ นะ อ้าเด้อไปเสด็จลาวเวียดนามเนาะ ยามเช้าๆไปนี่ถ้าเราก็มาหาอยู่หากินน้ำ เสือกับดักไว้เสือเหวแบบพกพาง่าย ใส่มือก่อนนั้นพี่น้องมือว่านนี้ มือเช้าเรามายามเนาะ ฮะ เลาะกันไปเลยๆพี่น้องในบรรยากาศ หนาวๆ อากาศหนาวเย็นเนาะ อ่าจะสิเป็นจังใดพี่น้องที่โชค ที่โชคสิมาหรือบ่เนาะ อยู่แถวนี้แหละใช้หมู่บ้านพี่น้องเอ้ย งัวเขาเจ้ากินเลยนะ แถวนี้นี่ อ่างัวเขาเจ้ากินเลยพี่น้องเอ้ย มันกินเลยแถวนี้ อ่า นี่มันตอกมันต้นนี่เขาปล่อยกินเลยนะ งัวสัตว์เลี้ยงเขาแถวนี้นะ ปล่อยมันกินเลยนะ อืม อืม คันคู่แถวนี้แหละ หนูมัน เฮ็ดลูลูดอยู่ เมื่อวานพี่น้อง อ่า ได้ เย็นเด้พี่น้องเอ้ยน้ำเหมาะตกแห้งเลย อ่ะ ใช่พี่น้องเป็นอะไร อ้าวโมงก็มันอยู่ถึงพี่น้องเป็นอะไรนี่ อ้ายบ่ลั่นใช่พี่น้องเอ้ย อืม นี่เหี่ยวพบผ้าง่ายง่าย ใช่อย่าง โอ้ยเหี่ยวมันปีนกระถึงพี่พี่น้อง มันต่ำบ่เนาะต่ำโมงพี่น้องเอ้ย เฮาหมายไว้แบบนี้แล้วนี่ เชือกถุงยางหมายไว้เลยพี่น้อง โอ้ยเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เลาะไปแล้วเลาะไปอีกนะ อ่ะ ดัง นี่บ่ถือดังไม้ยังมีมา เหี่ยวหกเจ็ดด่างนะพี่น้องเอ้ยบ่หลายเลยเหี่ยวนี่ โอ้ด่างนี่พัดสมอยบ่ต่ำหนโมงซ้ำพี่น้อง อ่ะ นี่แหละหาอยู่หากินตามธรรมชาติ ได้ยินแต่เสียงมันก็โล่งโง่ทั้งนะ มาแต่เช้าๆแท้โอ้ย อืม เหนียวใช้ยางที่ยืดหยุ่น ป้ามันตนแถวนี้หนูมักกินขนาด พี่น้องเอ้ย เอ้ยสิมานอยู่บ่เนาะมื้อนี้พี่น้อง ช่วงแล้วนี่ หนาวหนาว หนาวแบบนี้บ่ช่วงแล้วพี่น้องเอ้ย หนูมันบ่ออกบ่เนาะ บ่ออกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนาวเด้ หนาวอีหลีอีหลอเด้ หนาวกระเดียกระดอเด้ น้ำเหมาะตกมันก็เลยเฮ็ดให้อากาศเย็นลงเลยท่านผู้ชม เฮ้ยหนาว โอ้ขาวจุ๊ๆจานอยู่ ตอนเฮาใช้กับดักนะพี่น้อง มันบ่ไปตามทาง แถวไส้บ่เฮ้ย เป็นเอาเลย ฮะ บ่หนา เห็นนั่นแหละมา โอ้ย ยังบ่ทันได้ฮอดบอนยามใช่นะ บ่มีลุ้นจักอันบ่ แล้วเป็นอะไรนะเฮ้ย นี่ สมออยู่นี่ก็ได้ เก่งเด้บ่เว้าทาง เป็นอะไรเด้นี่เด้ มันเป็นจังไดวะ อ้าย เช็ดแล้วพี่น้องโอ้หมานพี่น้องเฮ็ดอุ้ยลุยอยู่ โอ้ย คักแล้วคักแล้วถือแล้ว โอ้ เบ่งลึงอยู่พี่น้อง ตัวบักไง นี่ โอ้ หนูปานห้ามนะหนูพุกหนูพุกพี่น้องหนูพุกเด้อ เออหนูพุกหนูแล้ว ลึงอยู่ เช็ดไปแล้วดังพี่น้อง เออ สี่ด่างก็ได้ตัวหนึ่ง อืมสี่ด่างได้ตัวหนึ่งพี่น้อง อ่ะเลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ สี่ด่างได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เลาะไปอีกพี่น้อง มีเห็นต้นไม้อยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เชื่อว่างใดตัวนี้ น้องเชื่อว่างใด เชื่อว่างใดพี่น้องโอ้ยบ่ทึกด่างนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ทึกช้ำด่างนี่ เป็นอะไร ได้ตัวเดียวนี่แหละ หมูใหญ่ไปเลยเฮ้ยหนูน้อยๆนี่ หนูปันห้าม ฮะ โอ้ แหน่ เข่งแล้วพี่น้องเอ้ยได้ตัวหนึงถือว่าโชคดีขนาดไหน โชคดีขนาดไหนตัวหนึงพี่น้องเอ้ย นะ ลึกทางมันนะ กระกระโดลีนี่หนูนะลายลี ได้บันไดก็จะใส่หนูเหี่ยวพน้อยพี่น้องเอ้ย ล้มเลยพี่น้องโอ้พี่น้องตัวนี้ใหญ่มากท่านผู้ชมอ๋อ เฮ้อ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องใหญ่มากท่านผู้ชมโอ้โห ปอดพี่น้อง ปอดเถอะ มานขนาดมันนี่หมดอีโพยเบะมันพี่น้องเอ้ย โอ้ เถอะ โอ้ใหญ่มากท่านผู้ชม เกือบลูดพี่น้องเอ้ยล้มบนตึงอยู่มากนะ ล้มบนตึงอยู่
ใช่นะว้าวพื้นคลิปเขา
อ๋อเถอะ
ใช่คลิป
นี่
โอ้ย
ท่านผู้ชมใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้
เอาว้าวกับ
สุดยอดสุดยอด
คนเดบานนี่ได้ เป็นตัวนึง
เพลงแต่เจ็ดด่างนะท่านผู้ชมลุ้นกัน ลุ้นกันก่อนพี่น้องเลย ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน เอ้ยสมอยด่านี่พี่น้องเอ้ย มิจิลี่ โอ้
ด่างโอ้ยแต่คอยเป็นตั้งสุดในชิป
ของแต่คอยตั้งแต่ชีพ
เป็นเฮ็ดในบ้านนี่
โอ้เป็นใหญ่แท้
ได้ป่ะเจ้านะ
บ่ได้โต
บ่ได้สีดังบ่ได้
ว่านี่พบเรานี่บ่ว่านี่นะ
เออล่างแล้ว
เออคันคันที่เอาก็ได้ป่านี่เนาะ
เออ ได้ป่าหน่อยเออ เลือกค่อยเบิ่งลางหนึงนี่นะ เอาไว้เมื่อเฮือนนี่อยากเฮ็ด
จะบ่เป็นบ่
บ่เป็นเฮ็ดวานนี่เสีย เอ้า
เราเราจะขอจักดา
ขอแต่ลางหนึงนี่
เราขอนึงให้เราได้แล้วว่า
เอาเฮ็ดไหม เฮ็ดนี่ก็ยัง
เออ
ได้เอ้ย
นะ
เราขอด่างนึง
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเอง
นี่แบบนี้นี่
เออเออ
เจ้าเมื่อเจ้าเหล่าดิเหล่าแบบย่างมานี่ ก็เจ้าพันคันนี้มานี่
เออ
เหล่านี่ดิจะได้คืบนึง
นี่นี่ก็
แล้วเฮ็ดเฮ็ดโนงมาใช้นี่ โนงใช้นี่นะเจ้าต้องคอดได้เชือกนี่นี่บ่นี่คอดบ่ เวลาเวลาห่างเนาะมัดยางนี่เพิ่มมันยืดหยุ่นบ่ให้
นี่เกิบเกิบผิดนี่
ฮะ
นี่เกิบ
ยาง
ยางเกิบ
อันนี้ยางมาแต่บ่ค่ำนี่นะเขามาแต่บ่ค่ำ
เออยาง
ยางพาหงชีก็ได้ยางตีรถตัว
เออยางตีรถก็ได้
เออใช้ในรถตัวใหญ่นั่นก็ได้
เออ
นี่ นี่
เออค่อยบ่เบิ่งคัก
นี่เห็นบ่ อันนี้นะเฮาเฮาเหลาไม้นี่เหลาไม้คือลูนานี่เฮาจะตัดใช้ เวลาเฮาจะเฮ็ดนี่ ดึงจากลงมาแล้วแหละนี่จากแล้วให้ โตมันนี่รุดนี่นี่ตัวนี้นะนี่อันนี้นี่ อันนี้รุดนี่ บ่ให้มันรุดแต่โมงอันนี้นี่นี่โมงอันนี้เห็นบ่เพิ่มเพิ่มเวลามันมา มาต่ำแล้วมันมันถูลงเด้ เข้าใจติ
นี่นี่
เออ
เข้าใจ
บอกวิธีกลางห่างห่าง
ชกคนนี้เธอนี่เห็นบ่นี่ นี่แล้วบ่ให้ โปนี่นะลุดลุดโมงอันนี้เอาขึ้นชุงๆก็ได้นี่นะอย่ามันลั่นก่อนนี่
เอออันนี้
นี่หลังจากนั้นแล้วก็มีเทนไข่หรือขี้ชูดก็ได้ นี่
มา
ติดชะนีนี่มันจังสบาย
นี่ให้มันในงามนี่
เออเฮ็ดโมงชะนีบัดนี้ โอ้บ่บ่บ่ใหญ่บ่ได้ก็ได้ยันยันเชอะเจ้านี่มัน หลุดจอนพรกระทึกนี่ ยังเข้าทึกหมดแน่แต่เห็นก็บ่เลอมันเข้า
อันนี้หนูช้ำนี่คอยก็ยังข้างจักกันใหญ่
แต่ว่าใช้ลายเพราะว่าคำมันบ่เที่ยวแล้วมันบ่ทึกอันนี้นะ ได้ เฮ็ดได้ลายโลดเฮ็ดขี้ห้าสิบนี่ ใช้ลายได้จังใดได้เห็นบ่นั่นทางบักหลายๆนึงดอนใดก็จะใช้
ทาง
ของข้อยมันเจ็ดด่างนึงนี่ บ่ ชาวบ้านเขาเจ้ามานั่นนะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้เนาะวิธีเด้
บ่
นี่แหละแตงชนิดนี้บ่ได้ใหญ่ปานใดนะโมงนะ
เฮ็ดแต่เฮ็ดแบบอื่นนะ
แฮวบุหานเฮาเนาะห้างเอา แม่นเหรอเฮ็ด
แบบก็อันนั้นนะ
เฮ็ดคันน่ะพัดมันพบผ้ายาก
เครื่องแต่วิทย์อันนั้นนี่ใช้ยาง
ชามโอ้ <laughs> แบบย่างกันลั่นซ้ำพี่น้องเอ้ย
ลั่นแล้วมันเฮ็ดถือคอยก็มันมันบ่ลั่นเลยก็เฮ็ด บ่ถือ
อันนี้นะ
บ่
คันคันบ่เชื่อมันมันลั่นเองนะเอาเอายาวๆลงมาก็ได้อันนี้มันจะสั้นโพดมันขึ้นเทิงมันจะลั่นบ่
นั้น
ลั่นนี่ ยาวลงมาอีกก็ได้
อันนี้ก็ให้อันนี้มันมัดอันนี้ให้มัน
เด้บางด่างก็มัดนี่ตัวนี้มันบ่ได้มัดนี่มันหลายคนเฮ็ด
เออ
คอยมันบ่ได้เฮ็ดนำเขาคอยนำมาใช้ชื่อ บ่บ่ได้เวลาเฮ็ด ได้แต่เวลาใช้ แต่งบัดนี้แล้วนี่
อันเด้
เออนี่บนนี้ก็
เออ
อืม
นี่มัน
ใช้นี่เบิ่ง
สมมุติเด้อชื่อนะสมมุติเออ
บ่ถ่ายจะมัน มันยำตัดเนี้ยนี่มันเป็นทางหนูนี่
อืม
เออนี่ มันเก่งๆเลยมันมาเลยเฮาก็ใส่เด้
เออ
ใช่เด้
ดูแล้ว
กะมันหนูมันขึ้นใช่มัน ไปกะชำใดแล้วทางลุ่มทางเทิงแล้ว
เออ
กะหานดอนหญ้ามันคังไว้แบบนี้แหละ มันใช้เป็นแปลนในนี้เลยเวลามันต่ำมันถูไปเลยหญ้าในนี่
เออ
ได้เนาะเอาให้แล้ว
เข้าไปมันลั่นแล้วนี่ตับแล้วนี่
เออ ดูแล้วอันนั้นอันนั้นบ่ฮู้ก็บ่ฮู้นี่มัน นี่ก็ช่อง
ยางยังก็ได้นี่คะแนนมันอยู่นี่นะ
นี่
แต่ว่าต้องใช้ยางต้องใช้ยางชี้บ่ได้หู้ใหญ่บ่ได้
ยางยางน้อยนี่ก็ได้เนาะ
อ่าได้หมด
ยานมัน
หาดใหญ่บ่ได้เห็นบ่
ยานมันหาดเนาะ
เออยานมันหาด
หู้นะ
ไม่จักมันมันหาดเลย
ตัวนี้เอาน้อยน้อยก็ได้ตัวนี้หู้นะตัวนี้ใหญ่กว่าชลายที่เคยกันนั่นเสมอเนี่ย เด้เห็นบ่ตัวคอดใช่ก็มีเด้คอดคือกันด่างคอด ตัวนี้แล้ว คล้ายกันนั่นแหละ พุ่นสร้างเหวอยู่พุ่น
เออ
เออ
เออเข้าใจลาย
ดับแล้วล่ะ
แล้วก็มันถ่าย